เฮ้ยแก จำมีตูนได้ปะ
จำได้ที่มันแย่งแฟนแกเหรอ
ใช่ที่มันเป็นแฟนใหม่ม่อนอะได้ข่าวว่ามันทำงานที่คาเฟ่นี้ด้วยเราไปแกล้งมันดีปะ
เอาดิ
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
แกอะไรอ่ะ
ฉันเอาชาไทย
เราชอบชาเขียว
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ เมนูที่สั่งได้แล้วนะคะ
เฮ้ยแกฉันมีแผนการนี้แล้วแหละ
ยังไง เลย หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแครอทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพาเพื่อนมารีวิวคาเฟ่แถวบ้านค่ะเดี๋ยวเราเจออะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เส้นผมออกมาจากแก้วน้ำนะคะเขานะคะเป็นเพื่อนสมัยเรียนของเราค่ะ
ต้องเป็นเส้นผมของพนักงานทางนู้นแน่เลย
เขาชอบแกล้งเรานะคะแล้วก็แย่งแฟนเราอีกด้วย วอนเพื่อนๆช่วยแชร์ด้วยนะคะ
มันมาแล้ว
นี่เธอมานี่สิ
มีปัญหาอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
เป็นพนักงานเสิร์ฟอะไรไม่รู้จักรวบผมฉันว่าเส้นผมที่อยู่ในแก้วออกมาเนี่ยต้องมาจากผมเธอแน่ๆเลย
เออขอโทษนะคะพอดีว่า ทางร้านนะคะเช็คมาดีแล้วนะคะว่าไม่มีปัญหาอะไรกับทางนั้นนะคะ
ไม่รู้แหละฉันมีคลิปด้วยไปเรียกผู้จัดการมาคุย
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรกันเหรอคะ
พนักงาน ร้านเธอคนเนี้ยทำเส้นผมตกลงไปในแก้วน้ำของฉัน ฉันมีคลิปด้วยเธอจะรับผิดชอบยังไง
ทางร้านต้องขอโทษด้วยนะคะ เอาเป็นว่าทางร้านจะทำเมนูให้คุณลูกค้าใหม่นะคะ
ฉันไม่ยอมอ่ะ ฉันโพสต์คลิปลงในไอจีฉันหมดแล้ว เธอต้องไล่พนักงานคนนี้ออกเท่านั้น ฉันค่อยจะลบคลิปออก
โอ้ยอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้า เอาเป็นว่าทางร้านจะตักเตือนพนักงานแล้วก็ทางร้านจะไม่ขอคิดค่าเครื่องดื่มนะคะ
ก็แล้วแต่เธอนะ ฉันจะไม่ลบคลิปออกด้วย ฉันไม่รับประกันคุณภาพร้านเธอด้วยนะ
ทางร้านต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ คุณลูกค้า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
เออ พอดีหนูชงน้ำอะค่ะหนูเช็คดูแล้วนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
ครั้งหน้าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ
ค่ะ
แล้วเราจะเอายังไงกับคลิปที่มันหลุดออกไปแล้ว
เออไม่ทราบเลยค่ะ แต่พอนึกได้อยู่นะคะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสมัยก่อนของหนูอะค่ะ
ยังไงก็ลองเช็คดูแล้วกัน
ค่ะ
ขอโทษนะคะ คือดิฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ คือเมื่อกี้อะค่ะ ดิฉันเห็นเหตุการณ์เมื่อครู่ค่ะ คือพวกเขาอะค่ะ เหมือนจะพยายามใส่อะไรบางอย่างลงในแก้วค่ะ ดิฉันมีคลิปด้วยนะคะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หืม งั้นรบกวนส่งคลิปให้ทางร้านด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ที่เธอบอกว่าเธอเป็นเพื่อนของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะพอดีมีช่องทางการติดต่อของเขาด้วยค่ะพอดีเขาเป็นคนดังอะค่ะแล้วก็ เนี่ยค่ะเขากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะอยู่แถวร้านเราพอดีเลยค่ะเราลองไปไกล่เกลี่ยเขาดูไหมคะ
โอเค งั้นไป
เห็นเท้าเลยไหม เห็นเท้าเลยไหมเอาตำรวจเจ็บไหมก็ต้องเห็นน่ะ
ขอโทษนะคะ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
งั้นพวกเราขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทำไม มีอะไรกัน
คือพวกเรารู้แล้วนะคะว่าคุณทำอะไรกับทางร้านเรา
ทำอะไร พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด มีหลักฐานเหรอ
แล้วนี่ล่ะคะ
แล้วทำไมอ่ะฉันแค่แกล้งเพื่อนเล่นๆเอง
รู้ไหมคะว่าทางร้านเราเสียชื่อเสียงนะคะ
แล้วยังไง
คือเราต้องการจะให้พวกคุณนะคะออกมาขอโทษทางร้านเราอะค่ะ
แล้วถ้าฉันไม่ขอโทษล่ะ
ทางร้านเราขอดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
กฎหมายอะไรของเธอ
มาตราที่ 14 ข้อที่ 1 ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือเป็นเท็จ อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อที่ 2 การเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลเท็จที่เกี่ยวกับเรื่องบุคคลหรือหน่วยงานโดยรู้ว่าข้อมูลนั้นเป็นเท็จก็ถือว่ามีความผิด
โอเคงั้นพวกเราจะลบคลิปให้ แล้วก็จะทำคลิป ชี้แจงว่าทางร้านไม่ใช่เป็นแบบนั้น สวัสดีค่ะ เนื่องจาก Live สดที่แล้วนะคะ ที่เราทำคลิปที่ไม่เห็นเส้นผมในร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะเราต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้เข้าใจผิด ที่จริงทางร้านไม่ได้มีเส้นผมนะคะ เป็นการแกล้งของเราที่ทำให้ พนักงานคนนั้นเสียหายนะคะ เราต้องขอโทษทางร้านแล้วก็ขอโทษทางพนักงานด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิดด้วยนะคะ ทางเรารู้สึกผิดมากๆค่ะ
เราขอจบการถ่ายคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ